AML Box สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เครื่องมือมาใหม่อีกชิ้นหนึ่ง มันคืออันนี้ ทริมเมอร์รุ่นใหม่ล่าสัตว์จาก STANLEY FATMAX ก่อนอื่นมาทำความตกลงกันก่อนเวลาผม พูดถึงทริมเมอร์เนี่ยบ่อยๆที่ผมจะใช้คำว่าเราเตอร์หรือเราเตอร์น้อยทำไมผมถึงใช้คำว่าเราเตอร์แทนที่จะใช้คำว่าทริมเมอร์เพราะว่า ดูที่กล่องก็ได้ ไหมที่กล่องมันเขียนว่า fixed base router รวมถึงถ้าตามหลักสากลในวงเล็บคำว่าสากลของบ้านเราก็คือยึดตามฝรั่งอะเนาะเพราะว่าของพวกนี้ฝรั่งมันไม่ใช่มันฝรั่งเขาเป็นคนคิด ถ้าเราคุยกับฝรั่งหรือ search ใน Google แล้วใช้คำว่า trimmer T R I M M E R เนี่ย เราจะเจอแต่ที่เล็มหนวดที่เล็มตีนผมอะเหมือนที่ช่างตัดผมเขาใช้ตอนกันตอนเก็บอะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ย มันคือเราเตอร์นะครับ อย่างตรงที่บอกเนาะอันนี้มันเขียนว่า fixed base router ก็คือเป็นเราเตอร์ที่ฐาน ติดตายตัวปรับไม่ได้ มันจะมีตัวที่มันฐานกดได้เป็น plunge base router เนาะ แล้วก็บางทีฝรั่งก็จะเรียกว่า palm router palm ก็คือฝ่ามือ เป็นเราเตอร์ที่มีขนาด ประมาณฝ่ามือ ใช้ฝ่ามือเดียวกำทำงานได้หรือ one hand handed <laughs> one hand router hand ที่แปลว่ามือแล้วเติม ed ก็แปลว่าเราเตอร์ที่ใช้งานด้วยมือเพียงข้างเดียวอะไรอีกอะ trim router ก็คือเป็นเราเตอร์ที่เอาไว้เก็บขอบเพราะฉะนั้น เวลาผมใช้คำว่าเราเตอร์หรือเราเตอร์น้อยอย่าเพิ่งด่ากันเนาะโอเค มาดูที่ตัวนี้ตัวนี้เป็น FATMAX STANLEY V20 V20 Series เนาะก็คือมันจะใช้แบตเตอรี่ 20 โวลต์ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ 20 โวลต์ของ Stanley เอง V20 เนี่ยมันเป็นชื่อซีรีส์นะ แล้วก็ 20 โวลต์เป็นกำลังไฟนะครับ อย่างตัวเนี้ย 6 mAh เนาะ แรงสะใจและแบตเตอรี่ของ Stanley เนี่ยราคาไม่สูงด้วย ตัวนี้ 6 mAh เนี่ย ราคา พอๆกับ 5 mAh ของ DeWalt เนาะใครสนใจก็ลองกดซื้อกดหาดู แล้วตัวนี้ เราไม่ใช่เราผมได้ทำการแกะกล่อง unbox ไปแล้ว ใครที่ไม่ได้ดูก็จิ้มที่ลิงก์มุมขวาบนของจอ มุมขวาบนของจอเดี๋ยวมันพาไปวิดีโอนั้น วันนี้เรามา ดูรายละเอียดแล้วก็ลองใช้งานเบื้องต้น เจ้าตัว Stanley ตัวนี้ลืมบอกมันมีชื่อรุ่นว่า SBW400 เนาะ มาดูตัวเป็นๆของมันดีกว่า นี่ ตัวเป็นๆของมันหน้าตาประมาณนี้ หมุนให้ดูใกล้ๆอุ้ยหลุดเฟรม หล่อเหลาเอาการ เนาะ ขนาดกำลังเหมาะมือนะครับ กำได้ในมือเดียวถ้าใครจำได้ผมมีอีกตัวหนึ่งของ d w a l ตัวนั้นมันจะใหญ่มันจะไม่สามารถกำแบบนี้ได้ผมก็เลยเอาไปติดตัวฐาน DNP 612 เนาะเป็น plunge blade เอาไว้กด2มือแต่ว่าเวลาจะใช้มือเดียวอะ ผมว่าตัวเนี้ย โอเคเลยนะเพราะฉะนั้น <laughs> จะให้แนะนำคือควรมีทั้งคู่ <laughs> อ่ะมากลับมาที่ตัวนี้เนาะตัวนี้เป็น fixed base เนาะก็คือฐานปรับไม่ได้ คำว่าฐานปรับไม่ได้ก็คือมันไม่ใช่ plunge base ก็คือกดไม่ได้อะระหว่างใช้งานเนาะเราจะต้องปรับระดับความสูงของมันให้เสร็จก่อนค่อยเดินเครื่องแต่ถ้าเป็นตัว plunge base เนี่ยเราสามารถกดลงยกขึ้นยกขึ้นกดลงระหว่างใช้งานได้เลย ตัวนี้ ผมเรียกว่าฐานแล้วกันหลายคนเรียกว่าเสื้อเนาะมันสามารถปรับได้โคตรดีโคตรดือแบบ micro adjustment ก็คือปรับละเอียดตรงนี้ มองเห็นไหม ตรงเนี้ย จะมีตัวล็อกอยู่เราเอาออกง้างออก ปลดล็อกเสร็จแล้วเราก็หมุนตัวนี้หมุนตัวนี้ มันจะเป็นการปรับระดับความสูงต่ำ ของ ฐานซึ่งจะมีผลต่อความลึกของดอกเวลากินไม้เนาะอันนี้ปรับแบบละเอียด ทีละคลิกทีละรอบแต่ว่าถ้าเกิดเราจะรีบ จะเอาแบบเร็วๆเลยตัวนี้มันจะมีก้านโยกอยู่เห็นไหม กดลงไปแล้วก็ดึงเลย พรวดถอดออกแล้ว ใส่กลับ แล้วก็ล็อก เห็นไหมดีมากเลยนะระบบนี้ได้ทั้งละเอียดและรวดเร็วเนาะ คราวนี้มาดูสเปคอื่นๆดูสเปคอื่นๆ ขอ อ่านที่กล่องเลยแล้วกัน เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากเนาะ อย่างนี้เดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือให้ดู มันจะปรับความเร็วรอบได้อยู่ที่ 16,000 รอบจนถึง 30,000 รอบต่อนาทีนะครับ ปรับโดยตรงนี้ ข้างหลังเนี่ย จะมีตัวปรับรอบเนาะ เดี๋ยวใส่แบตเตอรี่ลองให้ฟังเสียงดู โอเค เอาไว้รอบต่ำก่อน on off สวิตช์ on off มียางหุ้มกันฝุ่นนะครับเพราะว่าการใช้เราเตอร์เนี่ย ฝุ่นไม้มันปิดเขาเรียกอะไรมันปลิวอย่าง มโหฬารเลยเปิดเครื่อง นี่คือความเร็วรอบหนึ่งความเร็วต่ำสุดเสียงนุ่มมากเนาะแล้วก็จะสังเกตว่ามันมีไฟ LED ด้วยเห็นไหม มีไฟ Work Light LED เนาะ มาฟังเสียงกันเวลาเราปรับรอบ อันนี้รอบหนึ่ง 2 3 4 5 6 7มีอยู่7ระดับเสียง no load เสียงตอน no load เนี่ยค่อนข้างนุ่มเลยเนาะ ใส่แล้วก็จะสูงสูงสักนิดนึง เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ออกก่อน ในด้านของวัสดุอันนี้ก็เป็นพลาสติก เหมือน power tool อื่นๆของ Stanley นะครับเป็นพลาสติกที่แข็งแต่เหนียวไม่ใช่เป็นแบบเปราะๆตัวนี้ตัว ฐาน ฐานเนี่ย ผมเข้าใจว่าเป็นโลหะนะ น่าจะเป็นแมกนีเซียมเนาะ แมกนีเซียมเหมือนล้อแม็กรถยนต์อะเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ปลอดสนิม รวมถึงมันจะได้ไม่หนัก แล้วก็มีฐานใสๆตัวนี้เราสามารถ ซื้ออะคริลิกมาตัดเพื่อทำ jig นู่นนี่นั่นได้เยอะแยะเลยนะครับสำหรับฐานแบบเนี้ย ซึ่งรุ่นน้องผม เพจ Power Wood Shop อะสนอะเขาก็ทำพวก jig เสริมพวกนี้ขายอยู่ใครสนใจก็ ติดต่อสนไปได้เลยเพจ Power Wood Shop เนาะอยู่ที่ขอนแก่น เป็นน้องร่วมสถาบัน เดียวกันกับผมนี่แหละ โอเค นี่คือตัวเสื้อหรือตัวฐาน ไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะมี plunge blade เหมือนตัว 6 DNP 612 มาขายไหมอันนี้ต้องรอดูต่อไปเนาะ แต่ว่าโดยหลักการแล้วผมก็ตั้งใจจะซื้อมันมาใช้แบบนี้แหละก็คือมันเน้นที่ตัวเล็ก ถ้าต้องการ ใช้2มือก็ มีตัว DCW 600เนาะหรือไม่ก็รอตัวใหม่ที่เป็นเราเตอร์ นิ้วครึ่งไม่ใช่นิ้วครึ่งครึ่งนิ้วอะของ DeWalt ที่เปิดตัวไปในงานสถาปนิกอะเดี๋ยวตัวนั้นผมก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะมานะครับอ่ะ มีอะไรอีก ใส่กลับก่อน กด ของใหม่มันก็จะแน่นๆหน่อย อีกอันนึงในกล่องที่เขาให้มาเนาะ เมื่อกี้ ตรงต้นวิดีโอเห็นผมเลื่อยไม้แล้วก็ หมุนสกรูคืออันนี้ เขาให้ เขาเรียกว่าอะไรนะไกด์เขาให้ไกด์มาตัวหนึ่งเนาะซึ่งมันจะสั้นฐานมันจะสั้นเวลาใช้งานจริงมันจะไม่ค่อยสะดวกผมก็เลยตัดไม้มาต่อ ไปดูกันว่าประโยชน์ของการต่อ ไกด์เนี่ยคืออะไรแล้วก็ลอง ทดสอบการใช้งานเล็กๆน้อยๆ กันดูผมแนะนำนิดนึงว่ามันเป็นตัวเนี้ยมันเป็น เราเตอร์น้อยเนาะเพราะฉะนั้นก็ใช้กับงาน ที่ไม่ใหญ่ไม่ใช่ว่าไปซัดกับดอกนิ้วหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วกดไปซัดทีละครึ่งนิ้วตัวนี้ก็พยายาม คือผมจะใช้กระดอกไม่เกิน1เซนเนาะแล้วก็กินสักทีละ5มิลกำลังสวยไม่ให้เครื่องมันโหลดเยอะเกินไป SBW400 เนี่ยใช้ดอกเราเตอร์ขนาด1/4 นิ้วมาตรฐานทั่วไปเลย ผมมี trick นิดนึงใส่ยังไงให้มันถอดง่ายไม่ติดเนาะก็คือตอนใส่ให้เราถอด collet ตัวนี้ออกมาก่อน ออกมาจนสุดเกลียวเลยนะ เสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปสัก2เกลียวแล้วก็เอาดอกมันเนี่ยมา ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้ว เหลือช่องว่าง มองเห็นหรือเปล่าเหลือช่องว่างระหว่างตัว ก้านกับคมคัตเตอร์ ไว้ ก่อนจะถึง collet เนี่ยสัก2มิลลิเมตรเพื่อที่เวลาเราถอดออกมันจะถอดง่ายถ้าเราใส่จนสุดโคนเนี่ยเวลาถอดมันจะยันไอ้ collet กับตัวคมคัตเตอร์เนี่ยมันจะยันกันแล้วมันจะถอดยากเป็นสาเหตุที่หลายคนบอกว่าทำไมถอดยากจังรวมถึงใช้งานมาร้อนๆโลหะมันขยายตัวมันจะยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่เนาะ ประมาณนี้2มิลแล้วเราก็ ล็อกเลย รุ่นใหม่ๆเห็นไหมมันจะมีตัว spindle lock ก็คือตัวกดล็อกแกนมอเตอร์ไม่ให้มันหมุนตามเนาะแล้วในกล่องเขาก็จะให้ประแจ 17มิลลิเมตรมาด้วยใครทำหายก็ใช้ประแจ 17มิลลิเมตรทั่วไปได้นะครับ ล็อก เอาแบบ พออยู่นะตึงมือนิดๆไม่ต้องตะบี้ตะบันมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถอดไม่ออกก่อนใช้งานเราก็มาปรับความสูงโดยการ set zero ก่อน set zero ก็คือปรับให้ดอกเนี่ยแตะกับไม้ของเราพอดีแล้วก็ตรงเนี้ยไปอยู่ที่ศูนย์จริงๆอันนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับอันนี้บอกเผื่อไว้อยู่ที่ศูนย์เสร็จแล้วคราวนี้เราจะกินเท่าไหร่เราก็มาปรับ เห็นไหมตอนนี้ดอกมันจะอยู่ เรียบ ยังไงจะเห็นดอกมันจะอยู่เรียบเสมอกันกับ plate ของตัวเราเตอร์เลยเนาะแล้วเราจะมาปรับความสูงกันด้วย Micro Adjustment ตัวนี้ก็ได้หรือจะปรับแบบเร็วเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวเรามาลองปรับแบบ ช้าแบบละเอียดกัน ก็ค่อยหมุนเนาะเราก็หมุน หมุนเห็นไหมพอหมุนปุ๊บ ดอกมันก็จะค่อยๆโผล่ ดอกมันก็จะค่อยๆโผล่พ้น ฐาน ของตัวเราเตอร์ขึ้นมา ผมจะลองประมาณนี้แล้วกันเนาะเซาะร่องสัก5มิลลิเมตรนี้เยอะไปหมุนกลับ หมุนกลับเนาะ โอเคจะได้ไม่โหลดหนัก ประมาณนี้มองเห็นหรือเปล่า มันจะมีร่องตรงนี้มันจะมีร่องเนาะมันจะมีร่องอยู่เราก็เอา ไกด์ที่มันเป็นร่องรับกันเนี่ย ใส่เข้าไป แล้วในกล่องเขาก็จะให้ สกรูเล็กๆตัวนี้มาด้วยเนาะก็หมุนเลย เราจะมาลองเซาะร่องไม้ตัวนี้ตัวนี้เป็นไม้ยางพาราเนาะ ถ้าเราไม่มีรั้วเสริมเนาะ ตอนเข้าอ่ะมันจะมีแค่นี้เพราะฉะนั้นมันก็จะด็อกแดกด็อกแดกแต่ถ้าเกิดเรามีรั้วเสริม เห็นไหมมันก็จะชืบ ช่วย ให้เราทำงานได้อย่างมั่นคงขึ้นโอเค ทุกอย่างพร้อม ใส่แบตเตอรี่ เดี๋ยวเอารอบ สัก อันนี้มันดอกเล็กเนาะใช้รอบสูงสุดเลยก็ได้ 30,000 รอบต่อนาที ตำแหน่งการเปิดเนี่ยจะอยู่ตรงมือเราด้านนี้พอดีเนาะ เปิดปิด ป้าย โอ้เสียงนุ่มมากฟังเสียงตอนมีโหลดนะ โอ้ขนาดเสียงตอนมีโหลดยังนุ่มเลย เห็นไหม ก็จะได้ร่องที่สวยงามส่วนความคมของ เขาเรียกอะไรของขอบไม้เนี่ย มีอยู่2ปัจจัยเนาะอย่างแรกเลยก็คือดอกคมไหม และอย่างที่2คือใช้รอบสัมพันธ์กับดอกไหมนะครับบางทีถ้าเราใช้รอบสูงเกินไป กับดอกใหญ่ๆอ่ะมันก็จะไหม้แล้วก็เครื่องจะโหลดเยอะแต่ถ้าเกิดดอกเล็กแล้วใช้รอบต่ำเกินไปไอ้รอยกินเนี่ยมันก็อาจจะไม่สวยเนาะโอเคประมาณนี้ ถ้าเราอยากได้ ลึกอีกเราก็เพิ่มเราก็ปรับมาปรับเพิ่ม เดี๋ยวขอหนีบแคมเพิ่มนิดนึง เราก็มาปรับความลึกเพิ่มได้ ตรงนี้เนาะ เอาอีกเอาอีก เห็นไหม สวยงาม คราวนี้เราจะมาลองเก็บขอบไม้อัดตัวนี้ให้มันเรียบเสมอไปกับไม้ยางพาราตัวข้างล่างกันโดยใช้ดอกกัดตรงแบบมีปลายลูกปืนแบบนี้ ก่อนใช้งานอย่าลืมดูเรื่องทิศทางการหมุนของดอกเราเตอร์ด้วยนะครับในสถานการณ์นี้ถ้าผม หันเอาหลังเข้าแบบนี้ เราจะเดินเครื่องจากขวาไปซ้ายแต่ถ้าเกิดผมหันแบบ เอาหน้าเข้าแบบนี้เราจะเดินเครื่องจากซ้ายไปขวาวันนี้ผมจะเอาหน้าเข้านะเพราะผมจะต้องทาบไปแบบนี้เนาะอ่ะมา อ่ะให้ดูก่อนเห็นไหมตรงเนี้ยที่ ดอกมันกินเนี่ยเรียบแล้วตรงเนี้ยยังยื่นๆอยู่เนาะโอเคไปต่อ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน จะเห็นว่าตรงเนี้ยตรงที่เรา เดินเครื่องไปเนาะเห็นไหมเรียบ แล้วตรงเนี้ยคือตรงที่ผมยกเครื่องออกมันก็จะ ยังเป็นขอบไม้เดิมนี่ก็เป็นอีกที่มาหนึ่งที่เราเรียกมันว่าทริมเมอร์เนาะก็คือตัวเล็มขอบ เหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจ เครื่องมือที่ผมรีวิวเนี่ยผมไม่มีขายแล้วผมก็ไม่ใช่ร้านด้วยแต่ว่าเดี๋ยวผมให้ลิงก์ร้านตัวแทนจำหน่าย ที่เป็นร้าน dealer ไว้ในช่อง คอมเมนต์แล้วก็ช่องคำบรรยายของวิดีโอไปกดซื้อกดหากันได้ตามอัธยาศัยเลย วันนี้ AML Box ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ